ลงได้เลยครับ เอาลงได้เลย ตาม
อะไร
นี่อย่างนี้
สั่งปุ๋ยมาแล้ว
สั่งมาใส่หยัง
ย่านทุเรียนเจ้าบ่ใหญ่
ทุเรียนต้นเดียวนะ
แม่น
สั่งมาอีกแล้ว
ครับ 40,000 นิดๆ อ่ะ
40,000
แม่นอ้าย
โอ้ ตาม
ครับอ้าย
ทุเรียนต้นเดียวนี่
มีต้นเดียวนี่แหละ
มึงสั่งปุ๋ยมาเป็นแสนนี่
โอ้ย เจ้าคิดสภาพเจ้าไปซื้อเนี่ยอ้าย สับลงทุนส่ำนี้มันบ่ได้หยังหลายดอก
กูว่าซื้อทุเรียนกินซะ กูว่าซื้อทุเรียนกินได้ฮอด 10 ปี พู้นเงินแสนหนึ่งฮะ
โอ้
เออ ถ้ามันเป็น 1,000 ต้น 2,000 ต้น ผมก็จะได้เก็บลูกมันขาย อันนี้แค่ต้นเดียวนี่ไหม
เฮ้ย
นี่มันตายแบบนี้นี่พี่น้อง จะรักษายังไงนี่ ใครรู้บ้างเนี่ย นี่ นี่ กูว่าน้ำมันหลายโพด มันใกล้ก๊อกน้ำ
แม่นแม่นแม่น
นี่ มึงบ่ได้กินหรอก กูเบิ่งแล้ว
เออ บ่เป็นหยัง
อันนี้ฮู้มาใส่นี่
มาใส่
ภูเขาไฟ มาจากกันทรลักษ์ กันทรลม
จักปีแล้วก็ปลูกนี่
สาม
3 ปีได้
3 ปียังส่ำเก่าอยู่
เอ้า ลองใส่ปุ๋ยเบิ่งอ้าย เพื่อได้กิน
ใครมีปุ๋ยดีๆ แนะนำหน่อยครับ วิธีการปลูกทุเรียนใครรู้นะครับ เม้นบอกประธานหน่อยนะครับผม มึงจะสั่งปุ๋ยมาอีกแล้วหมื่นพอเลย
โอเคอ่ะ โอเค
ฮันเด ฮันเด งู
โอ้ย
โอ้ย